คุณเคยเห็นกองฟางหมุนๆแบบนี้ไหม มันไม่ใช่แค่กองฟางธรรมดา แต่เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมโบราณที่มีความหมายลึกซึ้ง พิธีนี้เรียกว่า Zangbeto เป็นพิธีกรรมของชาวยูโรบาในแอฟริกาตะวันตก ที่เชื่อว่ากองฟางเหล่านี้คือผู้พิทักษ์วิญญาณ และเป็นตัวแทนของพลังธรรมชาติ ในการประกอบพิธีกองฟางจะหมุนรอบตัวเอง สะท้อนพลังงานของลม และพลังเคลื่อนไหว เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากหมู่บ้าน และปกป้องชุมชนจากพลังลบ สงสัยไหมคะ ว่าข้างในกองฟางมีใครอยู่หรือเปล่า บางตำนานเล่าว่าไม่มีใครอยู่เลย เพียงแต่เป็นพลังงานที่เข้ามาสถิตชั่วคราว บางคนเชื่อว่ามีผู้ทำพิธีซ่อนตัวอยู่ภายใน แต่ไม่ว่าคำตอบคืออะไร ทุกสิ่งที่เห็นตรงกัน คือพลังงานบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่จริงๆ ในวิคคาเราเองก็มีแนวคิดคล้ายกัน คือการเคารพพลังของธรรมชาติ และการรักษาสมดุลในจักรวาล การใช้พลังของลมเพื่อปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี การตั้งใจส่งพลังงานที่ดีออกไป ล้วนเป็นวิธีแสดงความเคารพต่อพลังงานที่เรามองไม่เห็น แต่เรารู้สึกได้ ไม่ว่าจะกองฟางหรือแสงเทียน พิธีกรรมคือสะพานที่เชื่อมมนุษย์กับสิ่งที่มองไม่เห็น พิธี Zangbeto จึงไม่ได้เป็นแค่พิธีแสดงออกทางวัฒนธรรม เพื่อขอความคุ้มครอง และส่งเสริมความสงบสุขให้กับชุมชน แต่มันคือการสื่อสารกับพลังงานที่เรามองไม่เห็น บางคนอาจมองว่า Zangbeto เป็นเพียงการแสดง แต่สำหรับผู้ที่ศรัทธา มันคือการสื่อสารกับพลังงานศักดิ์สิทธิ์ผ่านการเคลื่อนไหว คุณล่ะ เคยสัมผัสพลังบางอย่างที่ไม่มีคำอธิบาย แต่รู้สึกได้ในหัวใจหรือเปล่า ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้กดติดตามไว้ แล้วมาค้นหาความลึกลับไปด้วยกัน